เธอรู้ไหมว่าในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ไม่มากมาย แค่อยากมีคนรัก ข้างๆกันฉันไม่เคยยอมแพ้แม้มีสิ่งไหนมากมายเท่าไหร่ ที่มากัน ก็ยืนยันจะรัก ทั้งหัวใจ ฉัน เชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคง กว่าใคร
อ่ะติงมาทำไรวันนี้
รู้ว่าฉัน
ครับ
มาทำไรมาจัดคณะใหญ่โตแบบนี้มาทำอะไร
ขออนุญาต
พาคณะมาใหญ่โตแบบนี้
วันนี้เลิกงามยามดีครับได้ข่าวว่าบ้านนี้มีลูกสาวสวย เลิกงามยามดีก็เลย ยกขันหมากมาสู่ขอครับ ก็หวังว่าจะได้รับความกรุณาเมตตา อนุญาต ให้รับตัวเจ้าสาวไปเพื่อเป็น ศรีภรรยาและเป็นแม่ศรีเรือนของครอบครัวของกระผมครับ
บอกด้วยความจริงใจว่า ติ่งกับอูเนี่ยคู่ควรแก่กัน ที่สำคัญนั้นติ่ง การที่ได้มาอยู่เนี่ย มันอยู่ในบ้านเดียวกับผมเนี่ยเป็นโอกาสดี ที่จะเรียนวิชาเจ้าบ่าว แล้วไปปฏิบัติแล้วติ่งจะเป็นคนสมบูรณ์แบบมากขึ้น
แค่ได้พบแค่เพียงสบตาฉันก็สุขใจเมื่อเราได้อยู่
แบบนี้ผมพอใจ ถึงว่า ติ่งกับอูนี่คู่ควรแก่กัน
ใกล้ๆกัน อยากให้เป็นอย่างนั้น เรื่อยๆไป รู้ไหมในใจนี้ฉันมีแต่เธอมานานเท่าไหร่ ทั้งหัวใจ ไม่มีใครในนั้น ยกเว้นเธอฉัน เชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคง กว่าใคร อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา
อาทิตย์งามยามดิเรกเอกสุขศรี ยอดยาหยีนิกเนมอูผู้พิพากษา นายประพันธ์ปัญญาเจิดเลิศศักดา อมรินทร์ปิ่นฟ้ามาคุ้มครอง 27 เพชรรัตน์พิพัฒน์ผล เทพมงคลดลบันดาลงานฉลอง คืนสุขสันต์วันสมหวังละคังทอง ทรัพย์เนืองนองทองเต็มบ้านลูกหลานเจริญสาธุ ครับขอให้ลูกทั้งสองจงเจริญเจริญนะ
พ่อแม่ ขออำนวยพรให้ลูกทั้งสอง จงรักกัน จงซื่อสัตย์ต่อกันและมีความสุขสำเร็จในชีวิตสมรสชั่วนิจนิรันดร์ มีลูก ที่ดี มีความเจริญก้าวหน้าลูกก็เจริญก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืน สืบทอดวงศกุล ของ คณะญาติทั้งสองการแต่งงานของลูกทั้งสองฝ่ายวันนี้ ความจริงก็คือเป็นการเชื่อมวงศกุล ของทั้งสองฝ่ายให้เป็น พวกเดียวกันเป็นการเชื่อมวงศกุลเพราะฉะนั้นให้ สร้างชีวิตสมรส ให้มีความสุขมั่นคงเจริญสืบทอดวงศกุลของทั้งสองฝ่ายให้ดีตลอดไป ขอให้เจริญเจริญ
แล้วก็อยากจะบอกว่า อูก็จะดูแลพี่ติ๋งให้ดี เป็นภรรยาที่ดีจะรักแล้วก็ดูแลพี่ติ๋งไปตลอดชีวิต แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ที่ ช่วยบางทีอูก็อาจจะดื้อไปบ้างหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าอูก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่
ครับ
แล้วก็จะไม่บอกว่าจะเป็นที่หนึ่ง ในใจของพี่เพราะว่าที่หนึ่งมันอาจจะมีที่สองที่สามอะไรเงี้ยอูขอเป็นคนเดียวของพี่ตลอดไปตลอดชีวิต
ถึงวันที่เราใฝ่และฝัน ถึงวันที่เราจะเดินด้วยกัน
ขอกล่าวต่อจากน้องอู๋เลยแล้วกันคือว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ป้าแล้วก็อี
ผมเข้าไปยืนใกล้ๆ
ได้ให้โอวาทหรือว่าให้คำสอนเนี่ยครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องนำไปทำให้ได้ ผมก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดตามคำสอน หรือคำกล่าวโอวาทที่ให้มาในข้างต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคน
มองกล้อง
พร้อมจะอดทน เราพร้อมใจเดินตากฝน พร้อมผจญเดินฝ่าลมพายุร้าย แม้วันที่เราจะเหนื่อยเพียงไหน สองมือก็จูงกันไปไม่หวั่น ใจสองใจไปสู่จุดหมายเดียวกัน มีฉันก็ต้องมีเธอ พร้อมจะอดทน เราพร้อมใจเดินตากฝน พร้อมผจญเดินฝ่าลมพายุร้าย ทุกภัยที่เจอจะหนักดังภูเขา สองเราไม่เคยมีใจไว้วัน เราสองคนจะสุขจะทุกข์เคียงกัน จะฝ่าฟันสู่วันของเรา แม้วันที่เราจะเหนื่อยเพียงไหน สองมือก็จูงกันไปไม่หวั่น ใจสองใจไปสู่จุดหมายเดียวกัน มีฉันก็ต้องมีเธอ แม้วันที่เราจะเหนื่อยเพียงไหน สองมือก็จูงกันไปไม่หวั่น ถึงวันที่เราใฝ่และฝัน ถึงวันที่เราจะเดินด้วยกันตลอดไป ตลอดไป